คือเขาว่ามานะครับที่จริงแล้วไม่มีเลยนะครับงานนี้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรตั้ง
ม็อบชาวนานครพนมนะครับโดยโกศลเหมพลชมครับ
18,789 รายนะครับในครับวันนี้เพราะว่าเราส่งตัวแทนมาทุกอำเภอวันนี้นะครับทุกอำเภอนะครับทยอยมาทุกอำเภอเลยนะครับเพื่อเป็นตัวแทนเพื่อเป็นสัญลักษณ์
ปิดถนนหนึ่งเลนหน้า สะพานมิตรภาพ 3 นครพนมครับ วันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ
ว่านครพนมนั้นเดือดร้อนจริงๆนะครับ
ขณะนี้ครับ 9:15 นาที
เราไม่มีนโยบายที่ภักดีสยามบอกว่าคือลูกหนี้ไปแล้วตอนนี้คือลูกหนี้ไปแล้วเดี๋ยวท่านจะมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับรอบหนึ่ง เบื้องต้นนะครับอยากจะเรียนเชิญท่านภักดีสยามนะครับได้มาพบปะพี่น้องก่อนนะครับเพื่อ รอแขกว่างั้นนะครับหลายๆท่านบอกวันนี้มาเยอะไหมถ้าอยากจะเรียกแขกเยอะวันนี้แน่นอนครับ ตอนนี้ก็ที่ศาลากลางจังหวัดก็มาแล้วประมาณ 1,700 กว่ารายนะครับ700 กว่าท่านที่รับความเสียหายครั้งนี้แต่เราบอกว่าไม่ต้องมาหรอกนะให้รออยู่ตรงนั้นแหละถ้าเข้าใจกันแล้วเราก็เลิกหรือว่าท่านผู้ว่ามาคุยกันแล้วก็เลิกนะครับภายในไม่กี่ชั่วโมงแต่ถ้าคนมาเยอะๆเรายอมรับว่ามันอาจจะเกิดการสับสนนะครับในการประสานงานกันวันนี้คือพี่น้องเกษตรกรเราวันนี้มาพร้อมเลยนะครับมาพร้อมแล้วนะครับแต่เราไม่อยากให้มาที่นี่มันเยอะ คือให้รออยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ ถ้าท่านผู้ว่าหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาคุยกันในเข้าใจในข้อเรียกร้องแล้วก็คือจบกันเลยนะครับยกเว้น7 วัน ถ้า7 วันเนี่ยเอาแน่ๆครับ7 วันเนี่ยเอาแน่ๆเลยอันนี้พูดตรงๆเอาแน่ๆเอาเชิญท่านภักดีสยามครับ
ขอบคุณท่านโกศล วิงวอนให้ท่านเข้าใจเรานะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจมาสร้างความเดือดร้อน หรือความรำคาญ ให้กับ ใครทั้งนั้นนะครับแต่มันเป็นความเดือดร้อนที่เรา ได้รับจากโครงการของรัฐบาล ซึ่งนำข้าวจากรัฐบาล อยากเล่าความจริงให้ฟังก็คือตอนนี้นักเรียนที่นั่งสองแถวมาโรงเรียน ต้องทำบัญชีค่าสองแถวกันแล้วนะครับให้เห็นใจและต้องหาทางช่วยพวกเราอย่าเห็นเราเป็นศัตรูนะครับเพราะถ้าเห็นเราเป็นศัตรูเมื่อไหร่ คนร้อยคนพันคนต่างความคิดเขาอาจจะคิดเหมือนท่านก็ได้ในวันข้างหน้านะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องปัญหาพี่น้องเกษตรกรถือว่าถ้าหากว่าใครไม่ใช่ชาวนาเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าท่านก็มีส่วนร่วมเหมือนกัน นะครับ ในการ เรียกร้อง
จะไม่มีความรู้สึกว่ามันลำบากยังไงเมื่อไม่มีเงินนะฮะ
ในการเงินตอบแทนในครั้งนี้นะครับจากการจำนำข้าว
และโดยเฉพาะนครพนมของเราเนี่ย
อย่าลืมนะครับ6 เดือนแล้วนะครับ
ทำนาก็แค่ครั้งเดียวนะครับ
ถ้าข้าราชการเราไม่ได้จ่ายเงินเดือนสักเดือนนี่ตายพอดีนะครับอย่างตำรวจทหารนี่อันนี้ชาวนา
แล้วก็ปีหนึ่งก็เป็นความหวังเท่านั้นครับและทีนี้มันมีปัญหาเราก็เข้าใจนะ อันดับแรกเนี่ยถามทางภักดีสยามซึ่งเป็นประธานสภาเกษตรกรว่าตอนนี้พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยเดือดร้อนยังไง
มีรายได้เป็นปีครับ มีรายได้เป็นปีแต่พอไปจำนำเสร็จแล้วไม่ได้6
ไม่มีตังค์
เพราะ
เดือนแล้วพี่น้องคิดดู
ไม่ได้ตังค์จำนำข้าว
ลองไม่จ่ายเงินเดือนข้าราชการสัก 2 เดือนลองดูครับจะเป็นอะไรนะครับเจ้าที่ตำรวจก็คงไม่มีหน้าที่มาตรงนี้ละมั้งนะครับหรือหลายๆฝ่ายอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบง่ายๆพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่า
ตามนโยบายของรัฐบาล ตั้งแต่มีการ มีปัญหามาเนี่ยทางรัฐบาลหรือทางการเขาได้พูดอะไรกันบ้างว่าจะใช้เงินยังไงธกสจะว่าไงเคยว่ากันไหม
เรามาช่วยกัน
รัฐบาลก็ว่าไปเรื่อย
เพื่อพี่น้องชาวนครพนมของเรา
ไปเรื่อย คนนครพนมเนี่ย
18,000 กว่ารายครับที่ยังไม่ได้รับเงิน
นิสัยดีใจเย็น รอแล้วรออีก
จำนำข้าวกับรัฐบาลกับรัฐบาลเพราะฉะนั้นใครมาเป็นตรงนี้ต้องจ่ายเงินเรานะครับเรา
ไม่ได้ ปัญหาคือความเดือดร้อนไม่มีเงินใช้ครับ เขาต้องออกมา
มี
ไม่เกี่ยวกับ
ชาวนาบางส่วนไหมที่ได้เงินจากโครงการนี้ไปแล้วน้อยมากน้อยมากเลย
พรรคการเมืองต่างๆเราไม่เกี่ยวกับท่านยิ่งลักษณ์นะครับเราไม่เกี่ยวกับท่านสุเทพ
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออยู่
เราไม่เกี่ยวกับกปปส
1,400 ล้าน
คิดเป็นเงิน
นะครับคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณแต่ผมเกี่ยวว่าพี่น้องผม
เป็นเงิน 1,400 ล้าน 1,400 เกษตรกรเนี่ย
18,000 รายอยากได้เงินแล้ว6 เดือนแล้วไปจำนำข้าว
18,000 กว่าราย ครับ
หรือว่าท่านใดมีความคิดที่แตกต่างจากผมก็มาพูดนะ
ยืนยันว่ามาครั้งนี้นี่ไม่มีการเมืองมาแทรกซ้อน
ไม่
ครับวันนี้
มีใครมายุ่งเกี่ยวเลย
ผมยินดีจะเรียนเชิญนะครับ
รถเครื่องเสียงผมก็จ้างมาเอง
ท่านสส
เป็นความลำบากของชาวบ้านโดยแท้เลย
นครพนมนะครับที่ได้รับการเลือกตั้งในนามพรรคเพื่อไทย
ครับ ผมก็ไม่มีอยู่แล้วก็ต้องมาออกแทนชาวบ้าน
ลองมาชี้แจงกับชาวบ้านดู
ก็ไม่เป็นไร
เพราะเขาเหล่านี้ก็เลือกท่านมานะครับ
ทีนี้อยู่ ใกล้กับธกส.ซึ่งธกส.ต้องมีเหตุผลครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
เขาเหล่านี้ก็เลือกท่านมา ชี้แจงว่าชาวบ้านเดือดร้อนนี่ 10,000 กว่ารายเนี่ยท่านจะช่วยเขาอย่างไร
สวัสดีครับผมสุวรรณชัยโชติอาไทย
ท่านจะช่วยเขาอย่างไรเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่มีการเมือง
ผู้อำนวยการธกสจังหวัดนครพนม
ล่าสุดนี่รัฐบาลพูดกับรัฐบาลยังไงครับ
ครับไม่มีการเมืองแน่นอน ไม่มีการเมืองแน่นอนโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่มาในวันนี้นะครับ
ธกสนะครับ เปรียบเสมือนมือปืนรับจ้างของรัฐบาล
ไม่ว่าจะทางปกครองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจญาติกันทั้งนั้นนะครับเจอกันทุกงานครับแต่งานนี้ขอนะครับ
ในการจ่ายเงินกู้ให้กับเกษตรกรที่เอาข้าวมาจำนำ ธกสมีหน้าที่ทำสัญญากู้
ขอเป็น งานสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั้งจังหวัดนครพนมมาช่วยกัน
โดยใช้ใบประทวนเนี่ยของรัฐบาล นะครับ
นะครับมาช่วยกัน
เมื่อ
รับรองงานนี้ไม่เดือดร้อนใครทั้งนั้น
เกษตรกรนำใบประทวนมาธกสก็ทำสัญญาและก็โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรภายใน 3 วัน
อาจจะติดขัดเรื่องจราจรนิดหนึ่งพี่น้อง อาจจะติดขัดเรื่องจราจรนิดหนึ่งนะครับ แค่นั้นเองนะครับรับรองไม่สร้างความเสียหาย
รัฐบาลก็ให้เงินธกสมาเป็นงวด
วันนี้เราได้รับน้ำดื่มจากท่านนายกอบจนะครับ
นะครับ ถ้ารัฐบาลให้เงินมาธกสก็จะจ่ายเงินกู้ได้ตามกำหนด
ท่านสมชอบนิตวุฒินะครับประมาณ 5,000 ขวดขอบคุณ ได้รับน้ำดื่มจากท่านผอ
ทีนี้ตอนนี้ก็ ธกสจะได้เงินมาเป็นงวด
พกสนะครับท่านผอสุรชัยก็ประมาณ 2,000 ขวดพอเราบอกแล้วคนเราประมาณ
ตอนนี้ ธกสนครพนมได้มาประมาณ 750 ล้าน
10,000 นะครับประมาณ 10,000 คนวันนี้แต่ว่าไม่ได้มารวมกันที่นี่นะครับมีกระจายไปตรง
ก็จ่ายไปหมดแล้ว ก็ คงค้างอยู่ประมาณ 1,400 กว่าล้าน
สารกลางจังหวัดบ้างไปร่วมเปิดงานพระธาตุพนมด้วยนะครับแต่ช่วงบ่ายนะครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ว่า จะจัดหาเงินมาให้ธกสต่อไป
เข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นแน่นอนครับผม
ถ้าจัดหาเงินมาเร็วธกสก็จะรีบดำเนินการให้เสร็จเร็ว
เข้มข้นขึ้นแน่นอนครับแต่ว่าช่วงเช้า
ครับคือเพียงแต่ว่ารอเงินจากรัฐบาลเท่านั้นนิดเดียวคือเรื่องนิดเดียว
ถ้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาคุยกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ เริ่มมากันแล้วนะครับมาคุยกันเจรจากันตกลงกันแล้ว
1,400 ล้านเนี่ยรัฐบาลส่งมาเมื่อไหร่ถึงมือเกษตรกรวันนั้น
งานนี้
แล้วมาวันนี้เนี่ยหวังอะไรอ่ะ
เราเลิกกันเลยครับไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครต้องการคำเรียกร้องเหล่านี้
วันนี้ หวังให้รัฐบาลเล็งเห็นว่าคนที่นครพนมไม่ได้เดือดร้อนน้อยไปกว่าจังหวัดอื่นๆถ้าได้เงินมา
ให้ไปถึงรัฐบาลนะครับให้ไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ ในการช่วยเหลือประชาชน ชาวจังหวัดนครพนมเรานะครับ
ต้องรีบจ่ายโดยด่วน
ครับ
ครับเพราะคนที่นี่เดือดร้อนมากเลย
ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่มาแล้วนะครับ
แล้วฝากถึงพี่น้องเกษตรกรว่า
ไม่ต้องไปอยู่ข้างนอกนะครับเรียนเชิญนะครับ
อย่าได้ไปโกรธเกลียดธกส. อันนี้ไม่ใช่ว่าเอาใจกันเพราะอยู่ใกล้กัน
เรียนเชิญ ตอนนี้ทางสภาเกษตรกรนะครับทั้ง 20กว่าท่านก็มาครบแล้วนะครับ
แต่ธกส. ได้ทำงานหนักมากในโครงการนี้ ไม่ใช่ความผิดของธกส.
ทั้งหมดแต่ละตัวแทนแต่ละอำเภอตัวแทนแต่ละตำบลก็มาแล้วนะครับมาแล้วอันนี้คือเป็นตัวแทนจาก
ธกส.เป็นเพียงโต๊ะจ่ายเงินแค่นั้นเอง เงินต้องมาจากรัฐบาลเท่านั้นเป็นเพียงแคชเชียร์ต้องเข้าใจท่านทำงานหนัก
18,000 รายนะครับที่ได้รับความเดือดร้อน
นะครับถ้าจะโทษต้องโทษรัฐบาล
เราไม่ได้เอามาทั้งหมด
เพราะฉะนั้นภาพ
แต่ส่วนหนึ่งนั้นประมาณ 1,700 รายนั้นอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด
ตรงนี้ครับสะท้อนความรู้สึกตรงนี้ จากพี่น้องชาวราชนาคนที่เดือดร้อนและคนที่จะต้องจ่ายเงินตรงนี้
นะครับอยู่ที่งานเอ็กซ์โปนะครับ ร่วมเปิดงานทางโน้นด้วยเสร็จแล้วก็รอฟังคำตอบเราจากโน้น
ไปถึงรัฐบาลใครก็ตามครับที่รับผิดชอบต่อบ้านต่อเมืองนี่เห็นใจคนกลุ่มนี้หน่อยครับเห็นใจคนที่เขากำลังเดือดร้อนครับ
เราจะส่งเฉพาะตัวแทน ซึ่งมีอำเภอละหนึ่งท่าน ตำบลละหนึ่งท่าน ได้ให้ตัวแทนของท่านซึ่งท่านปลัดจังหวัดนะครับได้มารับเรื่องร้องเรียนเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องเกษตรกรของเราในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้ท่านภักดีสยามนะครับก็จะได้พูดและกล่าวแล้วก็จะรับ ข้อเสนอ ให้ทางจังหวัดนะครับได้นำไปเสนอทางรัฐบาลต่อไปโอ้ขอบคุณท่านผู้การพี่ใหญ่ผม
ครับก็ เรียกว่า
คนบ้าน นครพนม
happy ending ครับทางท่านปลัดจังหวัดขจรลีวณิชและก็ทาง
เชิญเลยครับเชิญเลยหลายๆท่านเชิญเอาพี่พร้อมพันธ์เชิญ
ท่าน
อ๋อก็มีท่านสื่อมวลชนค่อยไปคุยกันที่ศาลากลางจังหวัดนะครับตอนนี้มันร้อนนะครับ ข่าวด้วยนะครับแต่ผู้สื่อข่าวบางทีเห็นน้อง หมูมั้งหมูไทยรัฐนะครับบางทีนี้ ยิ้มยิ้มอยู่นะครับมาละนะครับทุกคนนะครับคือพี่น้องเกษตรกรนะครับของนครพนมเรา
เกษตรกร ที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลนะครับ ทางผม ปลัดจังหวัดนครพนม ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งท่านติดภารกิจในเรื่องของการเปิดงานประเพณี นมัสการพระธาตุพนมประจำปีนี้วันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่เช้าไปถึงบ่ายนะครับท่านมอบให้ผมมา รับเรื่องความเดือดร้อนของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็ผมก็จะนำเรื่องนี้ไป รายงานท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วรีบนำเสนอไปยังส่วนกลางและก็รัฐบาลให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาของ พี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโดยด่วนต่อไปนะครับแล้วก็ความเดือดร้อนของ เกษตรกรนะครับกับข้าราชการของจังหวัดนครพนมเนี่ยก็เป็นความเดือดร้อนเหมือนกันนะครับนะมีเพราะเราทำงานนี้เราก็บริการรับใช้ประชาชนนะครับเกษตรกรก็คือประชาชนท่านหนึ่งนะครับก็ ความห่วงใยต่างๆนั้นเราก็จะรีบดำเนินการ รายงานไปยังผู้มีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับประธานสภาเกษตรกรและก็ผู้แทนเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ เสนอเรื่องแค่นี้นะครับแล้วก็ ขอให้ท่าน นำ ที่ผมพูดวันนี้นะไปบอกกล่าวกับเกษตรกรที่ไม่ได้มาได้เข้าใจนะครับว่าเราพยายามแก้ไขด้วยนะครับในระดับจังหวัด